สวัสดีค่ะ OkPk สิบเจ็ด Channel ค่ะ วิดีโอนี้นะคะเรากำลังใช้งาน InkScape นะคะในการวาดภาพนะคะ ก็เป็นการสร้างเวกเตอร์นะคะ แต่ว่าในตอนนี้ก็คือเราจะแสดงวิธีทำกระดาษนะคะ การสร้างหน้ากระดาษโดยที่ไม่ให้แสดงเส้นขอบกระดาษนะคะ อันนี้ก็คือเราได้เปิดหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วทีนี้สังเกตนะคะว่าเราเห็นเจ้าตัวขอบนะคะ จะมีสีเทาอยู่นะคะ นั่นก็คือเงาของขอบเขานะคะอ่านี่นะคะ ตารางนะคะอะไร document page setup นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นนะคะว่ามีที่ติ๊กอยู่ก็คือขอบของเงานะคะ เราก็จะเอาออกนะคะ ติ๊กออกไป แล้วทีนี้นะคะในส่วนที่เป็นขอบเราก็จะติ๊กกรอบออกไปด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็จะได้หน้ากระดาษที่เป็นเปล่าๆแบบนี้มาใช้งานค่ะ